สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนครับมื้อนี้ เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิกับมาพ้อ ต้นตาลต้นหนึ่งครับซึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาดครับคล้ายๆกับพญานาคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มื้อโชคมื้อหมานนะครับมื้อเลขออก นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ คือบ่พี่น้องมา คนกับมีคนมาเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆครับอยู่กลางนาครับบรรยากาศ อยู่กลางท้องไร่ท้องนาเพิ่นว่าเป็นมาโดนหลายปีแล้วครับต้นตาลต้นนี้ครับ จะพาย่างไปเบิ่งอีกฝั่ง
โตได้บ่เท่า ลางคนก็ว่า38ลางคนก็ว่า58เอาแต่ผู้ที่เห็นจังได
เอาเจ้าผู้ที่โชคเนาะยาย
บักตาลต้นนี้มันเป็นไฟใหม่สิจัง
ครับ
เป็นจะโดนแล้ว
ครับเบิ่ง
เมื่อนั้นก็ขี้หาอยู่นี่แล้ว ผ่านมา ได้ไงหาบ่เห็น
เอาเบิ่งเด้เพิ่นก็เห็นเพิ่นเด้เพิ่นว่า เห็นติ ถ่ายแบบนี้ตัวเบิ่งติ ถ่ายใกล้เนี่ย เพิ่นเห็นมันก็เห็นไปเบิ่งล่ะ
มีฮอดทางแตนเนาะ
หางแตน
ครับ ต้องไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องจั่งค่อยสิเห็นชัด
พ่อตาบ่ตรงมา
โอ้มื้อนั้นเราก็ตรงมานี่แล้วเราก็ขี่ไปพุ่นเราก็บ่เห็นเนาะ
สูง มื้อนั้น
มาขี่หาแล้วก็บ่เห็น นี่ครับตอนนี้ก็มี ชาวบ้านผู้ที่ศรัทธานะครับในองค์ปู่องค์ย่าองค์ พญานาคครับก็ แต่งขันห้าขันแปดมาไหว้มาบูชาครับขอโชคขอลาภ แห่งเบิ่งทั้งนี้แห่งคือหลายพี่น้อง ว่ามันองค์ปู่มาอีหลีครับ คือหลาย เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ เป็นต้นตาลครับต้นนี้ คือหลายเนาะทางเนี่ย เบิ่งทางนี้แฮ่งคือหลายพี่น้องพู้นล่ะ รอบๆก็สิมีต้นตาลอยู่ครับพุ่นต้นตาลทั้งพุ่นก็มีครับ แต่ว่าต้นตาลต้นนี้คือสิยืนตายต้นแต่โดนแล้วล่ะครับเนี่ย แล้วก็ ใบเบยก็หักลงเบิดครับ เดี๋ยวจะลำต้นก็สิเป็นทรงนี้ล่ะครับเนี่ย ทรงเป็นองค์พญานาคก็มาขอเลขขอหวยขอโชคขอลาภครับพี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดมัน มันก็สิให้โชคให้ลาภให้เลขไปเฮาก็ ไปเสี่ยงทายเนาะพี่น้องเนาะ โชคไผโชคมันครับ เบิ่งทางนี้แฮ่งคือคัก ว่าแม่น มีปากมีงอน
ตายแล้ว ตายแล้ว
คืออีหลีครับคืออีหลี ครับตอนนี้ก็กำลังมี ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา มาขอโชคขอลาภเด้อเนี่ยพี่น้องพู้นล่ะครับ มาขอโชคขอลาภ โอ้คือหลายครับพี่น้องครับ